แล้วเกิด หัวใจวาย
อืม
มีเคยมีคือเขาหมายความว่าเขาไปเร่งร่างกายเมื่อร่างกายเพลียอยู่แล้วไงแล้วก็เราไป เริ่มไปเร่งมันให้ใช้พลังเยอะเกินไปมันร่างกายไม่ทนไม่ไหวก็เลย
ครับ
เกิด
อืมแล้ว
ช็อก
นอกจากที่เท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือเวลาปั่นเนี่ยไม่ควรทานใช่ไหมฮะมันอาจจะจุกหรือ
ไม่ทานได้แต่ควรทานน้อยๆควร
อ๋อทาน
อ๋อ
จะเรื่องน้ำเรื่องอาหารเนี่ยเราทานได้เป็นระยะระยะแต่อย่าทานเยอะทานพออย่าให้ร่างกายเป็นขาดน้ำอย่าให้ร่างกายมันขาดอาหารพยายามเสริมไปเรื่อยๆเติมไปทีนิดทีนิด
น้อยๆครับ ครับ อ๋อแบบนั้นใช่ไหม
แต่อย่ากินจนจุกเลยจนอิ่ม
ครับอันนั้นไม่รอดแน่ๆใช่ไหมฮะ
ไม่รอดแน่ๆต้องกินน้ำต้องจิบบ่อยๆ
แล้ว
อืม
พยายาม
มันมีอะไรป้องกันไหมครับอย่างบางคน มักจะเป็นตะคริว
อ๋อตะคริวนี่ก็ป้องกันนี่คือร่างกายอาจจะขาดน้ำหนึ่งละ
ครับ
อันนี้คือความสำคัญคือเรื่องน้ำถึงจะบอกว่าขี่ไปแล้วควรจะจิบน้ำไประยะระยะไปเรื่อย
ครับ จิบไปเรื่อยคือไม่ใช่อึกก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 ึก
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจิบไปเรื่อยพอนั้นระยะหนึ่งขี่พอรู้สึกว่าพอแห้งนิดๆก็จิบไป
กึกกึก
จิบไปเรื่อยๆ กว่าก่อนที่ร่างกายมันจะโหยหา
อ๋อก็คือเสริม
ใช่ไหม เสริมไปเรื่อยๆไป
มันไปเรื่อย
ใส่เข้าไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆแต่เป็นระยะระยะแต่อย่ากินเยอะ
ๆครับ
แล้วมันก็ช่วยตะคริวได้อีกด้านหนึ่ง
อ
เกืลือแร่ก็มีส่วนช่วยใช่ไหม
ม ก็คือเรียกง่ายว่าน้ำกับเกลือแร่เนี่ย
ก็มีส่วนช่วยครับครับ
สำคัญเลยหลักๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมและอาหารที่ติดตัวไปเนี่ย
ครับ
มันก็มีส่วนช่วย
อืม
นี่ อาหารที่ควรจะพกไปเนี่ย มัน ถือว่าหนักไปไหมครับอย่างสมมุติว่า ผมมีเสื้อหรือมีกระเป๋าแล้วพกข้าวเหนียว
โอ้ข้าวเหนียวมันไม่ควรเพราะมันย่อยยากเราควรจะหาอาหารที่มันย่อยง่าย
ไม่ควรเลยเหรอ
ที่ย่อยง่ายๆอ๋
อ๋อ
ๆระหว่างที่เดิน
อย่างเช่นอ่ะ
อ
ทาง
อัปเกรดขึ้นมาหน่อยจากข้าวเหนียวเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นขนมปัง
เป็นขนมปังก็ได้ขนมปังก็ได้
อ๋อทำแซนด์วิชอะไรอย่างนี้เลย
ขนมปังได้
อ่า
ขนมปังพอได้แต่พวกข้าวเหนียวไม่แนะนำมัน
อ๋อข้าวเหนียวไม่ควรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ควรมันจะแน่นท้อง
แล้วถ้าอย่างนั้นเป็นแซนด์วิช ไส้พวกเนื้อสัตว์
แซนด์วิช อ๋อ พยายามตอนนี้ถ้าเผื่อไม่จำเป็นพยายามเลี่ยงไว้ก่อน
อ๋อเนื้อสัตว์
<laughs> เพราะว่าพยายามช่วงนี้พยายามหาอาหารที่มันย่อยง่ายๆ
อืม
อ๋อย่อยง่ายและเป็น
มันจะ ไป
ให้
พลังงาน
ได้เร็วมันจะคืนตัวเป็นพลังได้เร็ว
พลังงาน
อ๋อ
อ่า
แบบนั้นนั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วในส่วนของการเตรียมตัวก็คือ ถ้าไม่ไหว ก็ลง
ก็ลงก่อน
ลงเข็น
ลงแล้วก็เข็นอันนั้นดีที่สุดใช่ไหมฮะ
<laughs> ดีที่สุดแล้วไม่มีทางอื่นแล้วครับ
อ่าชื่นชมด้วยสายตากันแล้วก็สองเท้าก็เดิน
<laughs> ครับ ครับ
แบบนั้นปลอดภัยที่สุดใช่ไหมฮะ
ครับเขาจะเรียกว่าเสือภูเข็นนะไม่ใช่เสือภูเขา <laughs> ครับ
อ๋อถ้าเกิดปั่นอยู่ปั่นอยู่เป็นเสือภูเขา
ครับผมแต่จะ
พอ
แต่ถ้าเกิด
ลงเข็น
ลงเสร็จ
ว่าไม่ไหวแล้วลงมาเข็นปุ๊บกลายเป็นเสือภูเข็นไปเลย
มัน
ใช่ครับ
โอ้โห
เออก็ดีนะ
<laughs>
อ่ะเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับอย่างน้อยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ทริปการเตรียมตัวเพื่อที่จะไปออกทางไกลเนี่ยหรือออกทริปเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นข้อมูลที่
เป็นข้อมูล
ค่อนข้างที่จะ
ที่ให้ความรู้
เล็กๆน้อยๆ <laughs>
สำคัญแล้วก็
ใช
ครับ
่
ความรู้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
มีประโยชน์ครับ ครับ
ยังไงก็
ก็แปลว่า เราออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอเราต้องเตรียมเรื่องอาหารด้วย
ครับ
อ่ะ
อ่า
กองทัพเดินด้วยท้อง
ใช่
ใช่ครับ
อ่า โอเค
ใช่อย่างนี้
รู้หมดแล้วนะ
รู้หมดแล้วผม
ครบแล้ว
สบายเลย
พร้อม
โอเค
เป็นเสือภูเข็น
เสือผู้เข็นอ่ะงั้นเราก็ได้รับข้อมูลกันพอสมควรแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงที่ให้ความรู้ครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
มากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ